สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ เกม
Jeffsatur ครับผม
เกมเพลย์ครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ Unbag นะฮะในทุกนี้ก็
Unbag มีอะไรบ้างครับ
เรียกว่าเรายังไม่รู้เนาะเพราะว่ามันเลยชื่อรายการ Unbag เนาะ
อืม
ถ้าเรารู้แล้วก็
ก็ไม่ unbag
ไม่ใช่รายการ Unbag นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม เต้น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 โอเคถ้าให้เกมคิดนะ
อืม
คือ
มันคือเดี๋ยวนะเขียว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 ไม่โกนหนวดล่ะ
เขียวเขียวขาว เนี่ยเขียวก็อีก
อ๋อเหรอ <laughs> นะคือเขียวอย่างนี้แสดงว่ามาในธีมที่เรียกว่ารักโลกป่ะ
คือดูจากที่เขา setting มันมีต้นไม้เยอะมาก
อืม
มีใบหญ้าเยอะมาก
อ๋อเราต้องต้องพิจารณาเองก็ค่อยๆเข้าไปเอ้ยมีต้นไม้ของสีเขียวเอ้ยธีมรักโลกแน่เลยอันเนี้ยสามอันเนี้ยเรามองเห็นชัดเจนมากเลยแต่ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะถ้างั้นเราไม่รู้เราขอ
เออ เรามาที่ตรงนี้ก่อน นี่
นะฮะ
สามสิ่ง
อันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้หลาย ๆ ที่ที่ Tops Supermarket ก็คือจานกระดาษชานอ้อยก็เป็น biodegradable นะครับผมก็คือเป็นพวกที่แบบสามารถย่อยสลายได้ด้วยตัวเองแบบเป็นทางชีวภาพเนาะนะฮะก็คือมันรักโลกมากนะเพราะฉะนั้นก็คือแบบมีความที่จะแบบเราไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาใช้เนี่ยหรอไหม
ใช่ ใช่ก็คือบางคนเขาอาจจะใช้จานโฟมหรืออะไรแบบนี้คือนอกจากจะทำร้ายโลกแล้วก็ยังทำร้ายสุขภาพด้วย
อ่า ใช่ คืออันนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับผมแล้วก็จริงๆมันจะมีอีกที่เป็นชามเคยเห็นที่เป็นชามที่เป็นแก้วที่ทำกระดาษจากกระดาษชานอ้อยนะครับผมก็
อ่าชาม เออ นี่นี่นี่
คือมันก็จะช่วยในความที่แบบว่าเราไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาใช้แล้วก็ใช้แล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับผม
แล้วก็ในแพ็คเนี่ยก็จะมีสิบอันคือจานใบนี้เนี่ยคือเขาสามารถย่อยสลายภายในสี่สิบห้าวันไม่เชื่อนะเจฟลองเอาจานเนี่ยใส่อาหารแล้ววางเอาไว้สี่สิบห้าวัน
อืม จริงเหรอ
เดี๋ยวมันจะย่อย
ก็คืออาหารยังอยู่แต่อาหารยังอยู่แต่จานหายไปแล้ว
หมายถึงว่าที่ย่อยอาหารที่
อ๋อในท้องในท้องคืออย่าอย่าใช้ซ้ำนะครับทุกคน
ไปหมดละอืม
<laughs> กินเสร็จแล้วไปล้าง
ไม่แล้วก็คือนอกจากโฟมเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะเข้าเวฟได้แต่จานนี้เวฟได้ครับ
อ่า ถูก เฮ้ย
แล้วก็ทนน้ำร้อนได้อีก
เกมเคยใช้ไหม
เคยใช้
ใช้จาน
ใช้ใจ
ไอ้ โอเคอันนี้นะครับผม body wrap
ไม่ใช่ body wrap เป็น biofilm food wrap นะครับ
เอ่ออันนี้พวกอันนี้จะเป็นแบบ biodegradable คือเป็นแบบย่อยสลายได้แบบทางชีวภาพคือไม่มีสารพิษตกค้างจากกระบวนการย่อยสลายบางทีเราเห็นเนี่ยที่พวกแบบว่า
อืม ใช่ ไมโคร
อ่าที่แบบพืชตายพวกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเห็นว่าขยะที่มันเป็นสารเคมีอะไรเงี้ยมันทำให้สัตว์น้ำตายมันย่อยสลายไปเวลาโดนฝนอะไรเงี้ยเออกระต่ายก็ได้รับผลกระทบนะมันเศร้า
พลาสติก เพราะฉะนั้นนะครับเราหันมาใช้กันเถอะนะของที่รักโลกแบบนี้นะครับคือ
นะครับ นะ
ในวงการการทำอาหารเนี่ยโรงแรมเนาะเขาจะใช้พวกแรปเนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม เพราะว่าอะไรเขาเป็นชาวฮิปฮอปกันเหรอ
โย โยโย่ส่วนมากเนี่ยเขาว่าใช้เวลาที่เวลาเราทำอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเนี่ยมันมีความสกปรกหรือว่ามีสิ่งที่ แปลกปลอมเจือปนลงไปเขาก็ใช้
อืม
wrap wrap บ้างเวลาที่แบบเป็นชามอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดสามสิบเซนติเมตรบวกหกสิบเมตรก็คือยาวมาก
อืม
ใช้ได้นานมากอันหนึ่งก็คือใช้ได้แบบเชื่อว่าเป็นใช้เป็นสองสามเดือนเลยนะหรือบางทีใช้เป็นแบบหกครึ่งปีอะไรเงี้ย
อืม ใช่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 แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ในบ้านอย่างเงี้ยโอ้โหใช้ได้นานมากๆแต่ถ้าใช้ในโรงแรมก็อาจจะแบบเดือน
อ่า ใช่ อืม
อืมคือปกติแล้วเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็บางตัวเนี่ยที่มันเป็น
อืมอืม
wrap เนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกว่ามันจะมีพวกไมโครพลาสติกหรือสารตกค้างอะไรต่างๆที่มันย่อยสลายไม่แบบ
อืม อืม ไม่ได้
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้เวลานานมากๆเลยแต่ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เจ๊พูดไปแล้วบอกว่ามันไม่มีสารตกค้างจากกระบวนการย่อยสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือข้อแตกต่าง
อืม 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 ถูก
คือบางครั้งเราอาจจะหลีกเลี่ยงในการใช้มันไม่ได้
อืม
แต่เราเลือกที่จะใช้ได้ว่าเราจะเลือกตัวไหน
โอ้โห วิธีแกะก็ง่ายนะครับผมแกะตรงนี้ออกมานะฮะก็จะเจอม้วนนี่นะฮะเป็นม้วนแรปนะครับผมเขาก็จะแบบอันนี้มาให้เลยเห็นไหม
เออ อืม
เขาจะม้วนมาให้เลย
แล้วก็ปุ๊บปุ๊บพอแล้วพอแล้วเออ
ปุ๊บเสร็จปุ๊บก็จะมีที่ตัดให้
ใช้อันนี้ตัด
นะครับผม
นะครับ คือปกติเนี่ยบางที่บางบางอันก็ไม่มีนะเขาก็จะต้องมาใช้แบบการแบบมาฉีกแล้วก็ ชึบเองอย่างเงี้ยซึ่งมันจะลำบากแล้วก็จะเปลืองฟิล์มมากๆเลยแต่การที่เขามีที่ตัดให้แบบเนี้ยมันประหยัดมากๆอันนี้ทำอะไรเอ่ย
แรปแรป
เดี๋ยวให้ดูความเหนียวของเขาก็คือไม่ได้ต่างจากอันปกติเลยนะ
นะ
นี่ เอาอยากให้ลองไปใช้ดูนะรักโลกรักโลก
ฮะ ครับผมอันนี้นี่ตอนตอนเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนมหาอยู่มหาลัยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเนี่ยมันจะมีฟอสฟอรัส
เป็นยังไง detergent นะฮะ
เอ่อซึ่งทำให้เกิดแบบทำให้เกิดมลพิษในน้ำเวลาเราซักผ้าแล้วเราทิ้งไปเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคือมันเป็นแบบรักโลกอ่ะคือแต่ส่วนผสมที่ย่อยสลายทางชีวภาพได้อะไรเงี้ยมันจะไม่ทำพวกสัตว์น้ำพวกอะไรเงี้ยมันเดือดร้อน
ฟอสฟอรัส อืม อืม เดือดร้อน
จากการกระทำของมนุษย์ก็คือวิธีการซักก็ใช้เหมือนปกติเลยแต่ว่าแค่ว่าเอฟเฟกต์ที่เราก่อให้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผม
ใช่
นะฮะเดี๋ยวเราจะมา ตัดดูว่าจริงๆแล้วกลิ่นและสีมันเป็นยังไงวันนี้เราจะมาทำก็โตมากี่ดูก่อนนะครับ
แปลว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองกันนะครับ
เฮ้ยเอาใส่กับอีกลงไปแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ Bead Excel ลงไปในน้ำครับ
ว่าผมว่าจะไม่อยู่กันนะ
แล้วเราก็จะต้องระวัดระวังนิดนึงนะครับ
โอ้ว่าผมจะเจอ
โอ้ตายแล้วเยอะไปนิดนึง
กลิ่นมันหอมมากนะฮะสีมันเป็นสีชมพู
<laughs> เหนื่อยทำไม
เออแล้วก็อย่าลืมนะครับผมอันนี้แม้ว่ามันจะเป็นออร์แกนิกนะฮะเราก็ไม่ควรที่จะไปรดน้ำต้นไม้นะฮะเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยต่อต้นไม้นะครับผมมาถึงของชิ้นสุดท้ายของเรานะฮะก็คือ น่าจะเป็น Light Day Patch นั่นเป็นแบบที่ซับ
ไม่เกมคิดว่าเป็นโทนเนอร์สำหรับตอนเช้า daytime
งั้นเรามาเปิดดูดีกว่าว่าเป็นไรนะเราแอบแกะไปแล้วนิดนึง
เอ่อมีอะไรเนี่ย organic bamboo fiber นี่ ใช่ ไม่
เอ่อ
หน้าตามันคุ้นๆนะฮะ
อันนี้เราไม่ค่อยเชี่ยวด้วยสิเรื่องนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะฮะมาช่วยเรารีวิวนะครับผมเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ field ที่เราถนัดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับขนมปังชิ้นเล็กๆอันนี้นะครับผมนะฮะก็ยังไงขอต้อนรับน้องเนเน่ครับผม
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ใช่อยู่นู่น
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้คืออะไรครับน้องเนเน่
อันนี้ก็ ผ้าอนามัยแบบเป็นแบบว่าออร์แกนิกเลย
ใช่ครับกินได้มันจะเป็นแบบ
บ้าเหรอ
วีแกนก็กินได้
เออเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากไม่เคยเจอมาก่อนเลยว่ามีเป็นผ้าอนามัยออร์แกนิกแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วน้องน้องสาวของเราเนี่ยเป็นส่วนที่บอบบางมากเหมาะมากถ้าใช้เป็นออร์แกนิกแบบนี้มากๆเลย
อืม
แต่ว่ายังไม่เคยใช้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่เคยเจอด้วย แกะเลยได้ไหมคะ
เอา
เอาตามสบายเลยครับ
ได้ครับได้ครับเอาเลยครับผมอันนี้คือเขาขอทิ้ง
เออเออเอาขวดจังเลยอ่ะ
ขอทิ้งรายการนี้ให้กับน้องเนเน่เลยเพราะว่าอันนี้เราไม่แน่ใจจริงๆแล้วทำไมต้องใช้เป็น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 แบบออร์แกนิกด้วย
จริงๆ หลังจากที่จับเนื้อสัมผัสมาแล้วแตกต่างจากแบบธรรมดานะคะ
อืม
มันมีความแบบนุ่มบอบบางลองลองลองจับดู
ขออนุญาต
คือ
ครับผม
เท่าที่อ่านตรงนี้นะมันบอกว่ามันเป็น bamboo fiber
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็น silky smooth อืม
มาจากไม้ไผ่ไม้ไผ่เนาะ
คือ silky smooth texture เนี่ยมันจะทำให้เหมือนเหมือนแบบระบายอากาศดี
อ่าอ่าอ่า
ระบายอากาศดี
โล่งสบายเย็นฉ่ำ
คือเขาต้องแกะอันนี้ไหมครับ
ต้องแกะตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกาวแปะลงไป
ครับ
บนกางเกงชั้นในของเรา แล้วนี่ก็แกะอันนี้ออกมา
อ๋อ อ่ะ
แปะ เป็นปีก
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
จากที่ดูเนี่ยมันก็จะมีสาม สี่ layer นะครับก็คือ
อ่าครับ
layer บนสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราจับแล้วรู้สึกถึงแบบเป็น bamboo
ความ
อ่
fiber นะ
นุ่มนิ่ม
า
แล้วก็คือข้อดีของมันเนี่ยก็คือแบบว่าลดความอับชื้น
อืม
นะแล้วก็ layer ต่อมาเนี่ยก็เป็น wood pulp ก็คือจะทำให้มันแบบช่วย absorb แบบดูดซึมอ่ะ
อ่า
อีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็น plant based
ไบโอพลาสติกนะครับผมเป็นไบโอพลาสติกก็คือไม่ใช่พลาสติกแบบ
bioplastic อ่า
อ่าพวกที่มันทำเป็นแบบเขาเรียกเคมีไม่ใช่พลาสติกเคมีนะครับผม
ใช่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  แล้วก็เขาบอกว่า prevent
leakage ก็คือการรั่วไหลไม่ไม่นะครับผม
leakage ก็คือไม่เอ่อไม่รั่วไหล มีอันสุดท้ายเลยนะก็คือ non toxic
adhesive
เอ่อ adhesive
คือเหมือนแบบว่าช่วยไม่ให้แบบเราแพ้อะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไม่ให้เราแบบว่าแบบรู้สึกแบบว่าคันหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะใช่
อ๋อ อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่าจะซึมซับดีแค่ไหน
ครับ ครับผม
งั้นเดี๋ยวเอาน้ำมาลองเทใส่กัน
นะวันนี้เรามาอยู่กับดรเนเน่นะครับ
น้ำนี่เหรอ
เทลงไปเลยนะคะ
ครับว้าว
โอ้ซึมซับดีสุดๆอ๋อ
โอ้จริงๆด้วยเนี่ยกางเกงเนี่ยซึมซับน้ำมันก็ดีมากนะ
เราเทคได้ไหมเราอยากรู้ว่ามันมันจะได้เยอะ
เอาเอาเยอะกว่านี้ในวันที่มามาก
ใช่
อุ๊ย
เจ็บโทษโทษโทษ
ก็ซึมดีจริงๆนะครับผมถุงเท้าผมอะ <laughs> เออแต่ซึมดีจริงๆดูเมื่อกี้เทไปเยอะมากนะครับผม
เออนะ
แต่ว่าข้างหลังเนี้ยแห้งเลย
แห้ง
นะครับผม
ใช่
สาวๆที่วันที่มามากก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าตัวนี้ซึมซับดีเยี่ยมค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็ไม่เปียกเหรอ
ไม่ไม่เปียกค่ะ
โอ้ไม่เปียกจริงครับ
นี่นะครับ ไม่เปียก
อันนี้คือมันเกินโอเวอร์ไปเยอะมากนี่คือน้ำครึ่งแก้วเลยนะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าสำหรับใครที่แบบว่ากลัวว่ามันจะเลอะหรืออะไรนะฮะนี่ก็
ใช่
absorb ได้ดีจริง
คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใน การย่อยสลายของเขาเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณหกเดือนถ้าอยู่ในห้าสิบแปดองศาเซลเซียสแต่ถ้าเกิดว่าสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีเนี่ย
ๆครับ อืม
ก็จะอยู่ในอุณหภูมิประมาณยี่สิบแปด
ครับ
องศาเซลเซียสก็เริ่มย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว
นะ ใช่แต่จริงๆก็คือไม่เคยเห็นเลยนะ packaging แบบผ้าอนามัยแบบ
เออคือ
มินิมอลแบบ feel แบบเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าแบบเป็นสกินแคร์
อ่า skincare แบบเฮ้ยแบบออกแบบสวยมากอะไรเงี้ยถ้าใครจะไปหาซื้อนะข้างหน้าเขียนว่า
อืม
Like Day Patch นะครับผมซึ่งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Organic Art Concept นะครับผมนะฮะ
ของแบรนด์นี้ แต่จริงๆเนี่ยต่อให้ทุกคนจะคิดว่ามันสามารถย่อยสลายได้นะแต่ยังไงก็ไม่ควรจะโยนทิ้งลงชักโครก
กดลง ชักโครกนะครับรักโลกมันควรจะเป็นอะไรที่เรา
นะครับ
ต้องต้อง concern ตลอดเวลาใช่เพราะว่าจริงๆคือมันก็เป็นที่เดียวที่เราอาศัยอยู่เนาะมันคงไม่มีใครไปอยู่ดาวอังคารนะในในเร็วๆนี้นะครับผมคำนึงไว้เสมอว่าอ่ามันมีใครคนที่เราต้องดูแลก็คือโลกนั่นเองนะครับผม
concern ตลอดเวลา อืม ใช่ ก็คือเขาเป็นเหมือนบ้านนะครับเราก็ต้องดูแลบ้านที่ดีเพราะว่าเรามีพี่น้องเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ำเป็นแมลงอะไรพวกเนี้ยเพราะนั้นเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นคือของพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
อืม อืม ใช่เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช้
อืม
ได้เพราะนั้นเนี่ยเราแต่ว่าเราเลือกได้ไงว่าเราจะใช้สิ่งไหน
ใช่
ที่รักโลกที่สุด
ที่สุดใช่ครับผม
เราก็ทุกวันนี้เราก็สามารถเลือกใช้ในสิ่งที่มันรักโลกได้ อย่างเช่นผ้าอนามัยตัวนี้ถ้าทุกคนลองเจอก็เป็นกล่องกระดาษไม่ใช่พลาสติก และที่สำคัญยังดีต่อน้องสาวของเราด้วย ยังไงก็ไปลองใช้ได้ ใครที่ยังไม่เชื่อเออไม่เชื่อมันซึมซับจริงๆ ไปลองใช้ดูค่ะ
แล้วก็ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับท็อปแจกนะครับผมทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งบาทนะครับผม
เพราะว่า
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับผมของ Tops Thailand นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ซื้ออะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
เราก็สามารถเอาเจ้าใบเสร็จเนี่ยมาลงทะเบียนรับได้ผ่าน
ไป
คิว อาร์ Code หรือว่าแอปพลิเคชัน The One นะครับทำได้ตั้งแต่เมษาไปจนถึงเดือน
อ๋อ จนถึงมิถุนายน
มิถุนายนนะครับผมนะฮะไงก็ถ้าใครอยากได้ทองก็เข้าไปซื้อนะครับผมวันละบาทลูกอมเม็ดนึงก็ได้เนาะทุกวันทุกวันทุกวัน
มีขายไหม
ไม่ไม่น่ามีอาจจะเป็นแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะหรือว่าจริงๆซื้อสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้อย่างเช่นพวกเนี่ยครับผมสินค้ารักโลกต่างๆนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับการรักโลกนะครับผม
อืม แล้วก็ทุกคนนะครับอย่าลืมนะช่วยกันกด subscribe หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้มา unbag อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไว้เจอกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับ
soft มาก soft มากเป็นการลาที่ soft มาก
บ๊ายบาย
ฝากกด subscribe ด้วยครับ